สวัสดีครับ ภาวะโลกร้อนเป็นเรื่องใกล้ตัวเข้ามาทุกทีนะครับ เราจะสังเกตจากเกิดไฟป่า มีการฝนตกหนัก น้ำท่วมนะครับ สภาพเริ่มแปรปรวนอย่างร้ายแรงมาก มีหลายคนบอกว่าเอ๊ะเราต้องไปหาโลกที่สองอยู่ใหม่ไหม ผมคิดว่าถ้าพวกเราช่วยกัน ให้โลกนี้มันสะอาดได้ เราก็สามารถอยู่ที่นี่ได้อย่าง มีความสุขนะครับ ไม่จำเป็นต้องไปหาโลกที่สองโดยที่ทุกคนเนี่ยช่วยกันคนละไม้คนละมือ ผมในนามตัวแทนกลุ่มเซ็นทรัล ได้ร่วมโครงการตลาดคาร์บอนครัวเรือนภาคสมัครใจ ที่ดำเนินการโดยมูลนิธิพลังงานสะอาดเพื่อประชาชน เพื่อปลูกจิตสำนึกสร้างความยั่งยืนให้กับประเทศไทยและโลกใบนี้ ทั้งในรูปแบบประหยัดค่าไฟและปรับเปลี่ยนมาใช้พลังงานหมุนเวียนด้วยตนเอง โครงการนี้ดีมากนะครับ เป็นแนวทางให้ประหยัดค่าไฟและยังช่วยการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก โดยวิธีง่ายๆเลยครับ ติดตั้งหลังคาโซลาร์เซลล์ที่บ้านครับ และเพียงสมัครเข้าร่วมโครงการนี้ ระบบก็จะคำนวณค่าไฟที่ประหยัดได้เป็นคาร์บอนเครดิต และเอาอันเนี้ยมาแลกเป็นคะแนน The One โดยอัตโนมัตินะครับ ซึ่งคะแนน The One เนี่ยสามารถใช้เป็นส่วนลดกับร้านค้าในกลุ่มเซ็นทรัลได้ ไม่ว่าจะเป็นห้างเซ็นทรัลโรบินสัน ท็อปซูเปอร์สปอร์ต B2S Power Buy Office Mate ไทยวัสดุและอีกหลายๆ BU เลยนะครับ รวมถึงร้านอาหารหลายๆร้านด้วยในเครือของเรา ผมจึงอยากเชิญชวนทุกคนให้ลงมือทำเพื่อช่วยให้โลกใบนี้ของเราน่าอยู่ขึ้นนะครับ